เฮ้ยไอ้กอยกูออกแล้วละก็เฮียละเมื่อกี้
ตัน
หนึ่ง ออกนะออกนะออกนะ
เออปาดิปาดิ
ไม่พี่ให้ไม่เก็บไม่ได้พี่ สัตว์เอ้ยเก็บได้แป๊บนึงเมื่อกี้เห็นมันระเบิดขึ้นอยู่ อ๋อระเบิดหายไปไหนวะเมื่อกี้มันขึ้นอยู่อะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไอ้กอยเพื่อนอยากออก เฮ้ยเมื่อเมื่อกี้ระเบิดระเบิดอยู่ไหนวะแป๊บนึง
เอาดิ
นี่ไงได้ละมาออกนะ ทำทำค้างโอเคครับ บึ้ม อย่าเอ้า
เฮ้ย <laughs> โง่
อย่า เอ้า <laughs>
อยู่เฉยๆอยู่เฉย
ไอ้กอยกอยชุบดิกอย
ๆจุบไม่ได้
ไอ้กอย
หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา
เอ้
ตาย
ยไอ้เหี้ยกูตาย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูก้องเก็บของไอ้เหี้ยทำทำไมกูติด
มึงดิงั้นมึง มึงคานออกมาดิคานออกมาหน่อยคานคานออกมา ยังพี่ยัง
มันไม่ขึ้นผมอะ
คานมาดิ ได้พี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วตรงนี้
อ่า
อ๋อไอ้ตันมึงต้องออกไปตรงนี้อยู่ตรงนี้มึงออกเข้าเกมใหม่ไป เผื่อมันช่วย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูมากูปั๊มยาก่อน
ไม่ต้องปั๊มแล้วเข้าเกมใหม่เร็ว
เคเค
นะ เฮ้ยโย พี่ว่ามันจะออกได้ป่ะผมว่าออกไม่ได้หรอก พี่ พี่พี่ชื่ออะไรอ่ะ นี่ พี่อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ กรุงเทพเลยเหรอ อ๋อศรีเกษ ก็อยู่ทาง ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ผมมา ยังไม่ช่วยเลย เฮ้ยหลุดแล้วว่ะ เย้ไอ้ยอดหลุดแล้ว แต่มันพูดไม่ได้พี่